เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆราคาย่อมเยาท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันนะครับ แปลงนี้บรรยากาศดีร่มรื่นครับพื้นที่กว้างขวางมีรั้วรอบขอบชิดครับล้อมรั้วไว้เรียบร้อย รั้วอย่างดีนะครับรั้วปูนอย่างดีเลยเนื้อที่118ตารางวาครับ ปลูกบ้านแล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือๆไว้ปลูกต้นไม้ทำสวน จอดรถต่อเติมสร้างเพิ่มมันได้อีกเยอะเลยครับตามรูปนี้เลยครับกับราคาเพียง 680,000 บาทเท่านั้นนะครับฟรีค่าโอนค่าดำเนินการทั้งหมดให้ด้วยครับแปลงนี้ห่างจากถนนหลักเข้าซอยมาเพียง300เมตรเท่านั้นเอง ถนนในซอยก็สภาพดีครับตามในรูปนี้เลย ไม่เป็นหลุมเป็นบ่อครับเดินทางสะดวก มีเพื่อนบ้านครับไม่เปี่ยวไม่ล้างไฟฟ้ามีพร้อมประปาพร้อมครับ นะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับมีบ้านสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันเป็นประจำทุกวันครับจะได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆครับก็ฝากกดไลค์กดถูกใจให้ด้วยครับถ้าชอบหลังนี้ก็ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย ใส่ตรงที่ผู้ขายได้เลยนะครับไม่ต้องผ่านคนกลางนะครับ แปลงนี้ครับล้อมรั้วหมดเรียบร้อยครับห่างจากตลาดสดแค่3กิโลเมตรเท่านั้นนะครับห่างจากธนาคารเซเว่นธกส3กิโลเช่นกัน ห่างตัวเมืองเชียงราย17กิโลนะครับห่างตลาดสดห้วยสัก3กิโล ครับตัวบ้านก็สามารถปรับปรุงรีโนเวทอยู่อาศัยกันได้ครับบรรยากาศดีวิวภูเขาครับ โปร่งโล่งสบาย แปลงนี้ก็อยู่จังหวัดเชียงรายครับอยู่อำเภอเมือง ไม่ไกลแหล่งอำนวยความสะดวกครับท่านใดสนใจหาบ้านโซนนี้อยู่ก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับทางเราเป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ